สวัสดีค่ะ วันนี้เภสัชกรจะมาแนะนำวิธีการใช้ยา Loceryl Nail Lacquer ซึ่งประกอบด้วยตัวยาอะโมโรฟีนไฮโดรคลอไรด์ ตัวยานี้ใช้สำหรับการรักษาการติดเชื้อราที่เล็บที่เกิดจากเชื้อเดอร์มาโตไฟต์ยีสต์และราค่ะ มาดูวิธีการใช้ยากันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ทำความสะอาดเล็บโดยใช้ชุดตะไบเล็บที่แนบมาในกล่อง ตะไบในส่วนที่มีการติดเชื้อออกให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ โดยระวังไม่ให้ตะไบในส่วนที่ไม่มีการติดเชื้อหรือส่วนอื่นๆรอบเล็บค่ะ จากนั้นทำความสะอาดผิวเล็บที่ตะไบแล้วด้วยแผ่นทำความสะอาดที่แนบมาในกล่องค่ะ เปิดขวดยาจุ่มแท่งพลาสติกเพื่อป้ายยาขึ้นมา ระวังไม่ให้แท่งพลาสติกสัมผัสบริเวณคอขวด จากนั้นนำแท่งพลาสติกที่จุ่มยาแล้วทาให้ทั่วผิวเล็บค่ะ หลังจากทายาเรียบร้อยแล้ว นำแผ่นทำความสะอาดเช็ดแท่งพลาสติกก่อนปิดฝา หลังจากทายาเรียบร้อยแล้วนะคะ ปิดฝาขวดให้สนิท ระยะเวลาในการรอยาแห้งใช้เวลาประมาณ สามถึงห้า นาทีค่ะ
การจุ่มยาหนึ่งครั้งมีปริมาตรประมาณ ศูนย์จุดศูนย์สอง ซีซี ดังนั้นยาหนึ่งขวดสามารถใช้ได้ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ ครั้งค่ะ
ขณะจุ่มยาระวังไม่ให้แท่งพลาสติกสัมผัสบริเวณคอขวด